ผม นับถือคุณทักษิณนะได้บ้านได้รถก็เพราะท่าน โอ้ทุกอย่างผมอยากให้ท่านได้เข้ามาบริหารประเทศ มีคำถามครับตอบได้ไหม
ลองถามดูลองถามดูหน่อยถามว่าอ่ะ
อ่า คือ ผมอยากทราบว่าการเมืองเนี่ยผม นับถือคุณทักษิณนะ
ต้องถามต้องถามอดีตหัวหน้าพรรค
ครับได้บ้านได้รถก็เพราะท่าน โอ้ทุกอย่างผมอยากให้ท่านได้เข้ามาบริหารประเทศ คือวันนั้นเห็นว่าให้ปองดองกันก็น่าจะปองดองกันได้อะนะเออผมอยากได้มาก คุณทักษิณ
อยากให้เศรษฐกิจดี
เข้ามาอย่างนี้เลยพี่น้อง โอ้โหทุ่มทั้งเนื้อทั้งตัวยอมเรียกเป็นพ่อเลยอะครับ
โอ้อย่าขนาดนั้นอย่าขนาดนั้นอย่าขนาดนั้น
โอ้โห ไม่รู้ว่าในใจจะคิดอย่างนั้นอะ
การเยียวยาให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดระยองแล้วการช่วยสร้างความมั่นใจให้คนกลับมาเที่ยวระยองนะคะก็วันนี้มาให้กำลังใจแล้วก็มา cheer up รวมทั้งมาเชิญชวนให้คนไทยทั้งประเทศร่วมกันให้กำลังใจพี่น้องชาวระยองด้วยนะคะ เราคงไม่อยากที่จะให้เกิด ปัญหาอย่างนี้กับพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแต่เมื่อเกิดกับชาวระยองวันนี้ก็ต้องมาให้กำลังใจพี่น้องชาวระยองด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สามสิบปีนะคะอ๋อแล้วก็เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดียังเดินไม่ทั่วจะเป็นโซนอาหารสดหรือว่ายังไงคะแนะนำตลาดนิดนึงค่ะ
ก็เป็น มีทุกอย่างมีมีผักสดมีผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ผักสดนี่เราก็จะมีการตรวจเช็ค ว่าไม่มีสารพิษ
สารพิษไม่มีสารพิษค่ะค่ะ
ค่ะเรามีการตรวจสอบทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็มีขายหมูเป็ดไก่ทุกอย่าง
ค่ะ อ่า
อาหารทะเล
สดซึ่งหน่อยมาเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจเดี๋ยวถึงกล้ามีเรื่องการห้าม คนที่มาระยองแล้วต้องกักตัวถูกไหมคะ
ค่ะก็อยากประชาสัมพันธ์ว่า จุดเกิดเหตุถูกควบคุมได้หมดแล้วคือสาธารณสุขเขาควบคุมได้ดีแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนที่เข้าไปในบริเวณนั้นก็ถูกกักตัวหมดแล้ว
ค่ะ
ถูกวัดไข้แล้วก็มีผลออกมาก็ไม่มีใครติดนะ
ค่ะ นี่ค่ะนี่ดูเนี่ยที่ขายเนี่ยนะคะสะอาดมากแต่ละแผงเนี่ยแผงแม่ก็สวยงามสะอาดมากเลย แล้วก็พริกมาจากหลากหลายเลยนะคะเนี่ย เอ่อสะอาดนะคะสะอาดมากเลยเนี่ยอยากจะให้ถ่ายดูนะคะว่า สะอาดกว่าหลายตลาดเลยว่างั้นเถอะที่ขายมากี่ปีแล้ว
ครับ อ๋อตัวผมนะฮะผมตัวเองผมมาขายได้สองปีกว่าครับ
อืมอ่า
แต่ว่าจริงๆแผงนี้มาอยู่มาหลายปีแล้วครับ
อ๋อ แล้วเป็นไง